สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมป๊อตปัญญวัฒน์ทวดีครับ
และแป้งชยานิสามิเกลลี่ค่ะ และตอนนี้นะคะเราสองคนอยู่ที่งาน The Icon Camp สามสิบห้ามนุษย์เงินล้านค่ะ
The Icon Camp สามสิบห้ามนุษย์เงินล้าน
ซึ่งเป็นงานที่รวม สามสิบห้า มนุษย์เงินล้านนะคะ มาบอกเคล็ดลับว่าทำยังไงให้เป็นมนุษย์เงินล้านเออ
ใช่ จากทั่วประเทศเลยนะครับนะ
ใช่ค่ะ และที่สำคัญนะคะเรามานะคะที่นี่นะคะ เราเจอคนหลากหลายอาชีพมากเลย ตั้งแต่เจ้าของธุรกิจจนถึงเด็กนักศึกษาเลยอะ
ใช่ ล่าสุดนะครับ มีทั้งนักแสดงนะครับ พิธีกรนางแบบเต็มไปหมดเลยครับนะ
อยู่ที่ไหนคะ
เราเองครับอ่าเราเอง
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วนะคะ
<laughs> ครับ
น้องป๊อตนะคะ ก็เป็นถึงรองโดมอนแมนนะคะ ปี สองพันสิบ นะคะ
ครับ
ว่าแต่ทำไมถึงมาทำธุรกิจ Jeunesse ได้คะเนี่ย
ครับผมเริ่มมองเห็นความไม่มั่นคงในอาชีพนั่นเองนะครับแล้วก็ตัดสินใจเลือก
อืม
Jeunesse ก่อนนะครับเพราะเห็นโอกาสนะครับแล้วอย่างตัวพี่แป้งเองนะครับเป็นถึงรองมิสไทยแลนด์เวิลด์นะครับแล้วก็มีงานในวงการมากมายครับทำไมถึงตัดสินใจเลือก Jeunesse
เรื่องเดียวกันค่ะเหตุผลเดียวกันเลยค่ะ ด้วยอายุนะคะปาดเหงื่อนิดนึง
อ่า
<laughs> แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มาที่นี่นะคะแป้งเจอสินค้าที่สุดยอดมากๆ
ครับ
เจอสินค้าดีนะคะ เจอแผนดีเงินก็ดี สังคมก็ดี upline ก็ดีและที่สำคัญนะคะ
ใช่ อา
เรามีระบบดีๆ รองรับนั่นก็คือ The Icon ที่นี่นี่เองค่ะโอ้ยว่าแต่ตอนนี้ในงานเป็นไงคะ
ครับ บรรยากาศกำลังเข้มข้นเลยครับมีการบรรยายกันแล้วนะครับอ่า
อืม อืม
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าไหม
ใช่เราไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ตามมาเลยเราได้อะไรบ้างคะจาก The Icon Camp
เราจะนำแนวทางตัวนี้ค่ะ แล้วก็ทีมงานของเราก้าวให้สูงกว่านี้ แล้วก็ไปไกลกว่านี้แน่นอนค่ะ
ตำแหน่งอะไรคะเนี่ย
อ่า sapphire ค่ะ
ภายใน
สามเดือนค่ะ
สุดยอดมากๆค่ะสามเดือน
ผมพาทีมงานแนะนำส่วนตัวมาได้ หก คนนะครับ แล้วทุกคนนะครับก็มีรายได้ระดับเกือบเกือบแสนกันแล้ว ผมเชื่อว่าเนี่ยครับ Jeunesse by ระบบ The Icon System จะนำพาทุกคนประสบความสำเร็จได้
รู้สึกไงบ้างคะ
โอ้โหคนเยอะมากครับ ไม่ผิดหวังเลยนะครับที่ได้มา บอกเลยครับว่าทีม The iCon เนี่ยสุดยอดมากครับผม
แล้วในมุมมองของนักศึกษาเนี่ยช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่ารู้สึกยังไงกับธุรกิจแล้วรู้สึกยังไงกับระบบของเรา The Icon
ค่ะพอเข้ามาจริงๆอ่ะเรารู้สึกว่าตรงเนี้ยมันสามารถสร้างอนาคตให้เรา แล้วก็เราจะวางแผนในอนาคตได้ดีกว่าที่เราจะไปลองงานนะคะ
นะคะบรรยากาศภายในแคมป์
ก็ดีค่ะอบอุ่นได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลย ถ้าเพื่อนๆอยากจะสำเร็จก็ต้องมางานนี้ค่ะ
แคมป์เนี่ยก็คือระบบระบบหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับแคมป์เป็นระบบที่ดีมากๆครับมันจะสามารถพัฒนาบุคคลขึ้นมาให้เป็นผู้นำได้ครับ
วันนี้เนี่ยมางานแคมป์เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ จะได้มาเจอกับมนุษย์เงินล้านถึง สามสิบห้า รหัสค่ะ The Icon System เป็นระบบที่จะทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จได้จริงๆ
เห็นอะไรบ้างคะในแคมป์เนี่ย
ก็พอได้เข้ามาอยู่ในแคมป์นะคะ ก็ทำให้เกลือพอหลังจากจบแคมป์ไปเนี่ยทำให้เกลือรู้สึกมีพลังขึ้นนะคะ ก็ติดปีกแล้วอะค่ะพร้อมที่จะบินแล้ว
โอ้โห สุดยอดมากๆเลย สงสัยจะได้เป็นมนุษย์เงินล้านคนต่อไปแน่ๆเลยนะ เป็นยังไงบ้างคะกับบรรยากาศในงาน The Icon Camp แบบนี้
ผมชอบนะชอบการเรียนรู้อยู่แล้วครับ การที่เราจะได้เรียนกับคนที่มีรายได้หลัก หลายแสนถึงหลักล้านเนี่ยมันไม่ใช่ ว่าจะหาได้ง่ายๆ ครับผมแล้ววันนี้เรารู้ว่าเป้าหมายเราคืออะไรแล้วเราทำเพื่อใครครับสำเร็จแน่นอนครับ
ระบบที่ทันสมัยอย่างมาก เขาเรียกอะไรเป็นอาวุธที่ที่ร้ายกาจมากของ The Icon นะครับในบรรดาเครือข่ายทั้งหมด
รู้สึกไงบ้างคะ
อ๋อในงานเหรอคะตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าทุกๆครั้งที่มีงานแคมป์ใหม่ๆนะคะ ก็จะมีข้อมูลใหม่ๆเข้ามานะคะ แล้วก็มีครอบครัวเจเน็ตเข้ามาร่วมทีมมากขึ้นนะคะ
งานแคมป์เนี่ยเราจะคิดกับสามีภรรยาหรือว่ากับทีมเราว่ามันเป็นเส้นเลือดใหญ่เลยนะคะ คือจอมยุทธทุกจอมยุทธเนี่ยมารวมกันเราไม่มาไม่ได้ค่ะ
ท่านจอมยุทธได้ให้อะไรบ้างคะเนี่ย ตั้งแต่เช้ามา
ก็ คือคือได้แง่คิดในการทำงานแล้วก็ปรัชญาชีวิตครับ
วิทยากรแต่ละท่านนะครับมีวิธีการทำงานที่แตกต่างกันออกไปนะครับทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องเก็บเกี่ยวให้เต็มที่เพื่อที่จะสำเร็จเหมือนเขาครับ
พี่เบนคะหมีอยากจะถามว่าพี่เบนเนี่ยใช้สินค้า Luminesce เนี่ยพี่เบนประทับใจตัวไหนมากเป็นพิเศษนะคะแล้วประทับใจยังไงบ้างนะคะ
ก็ตัวเองนะคะเข้ามาใน Jeunesse นะคะ ด้วยที่ว่าตัวเองอะค่ะมีปัญหาผิวหน้าค่ะนะคะ เพราะว่าตัวตัวเบนเองเนี่ยก็จะเป็นคนที่แบบผ่านครีมหมอมานะคะ ก็คือพูดง่ายๆค่ะ อายุ สิบห้า สิบหก เป็นสิวแล้ว พออายุมากขึ้นก็ปัญหาผิวหน้าก็มาผิวหน้ามันมากอะ่ะ มันเสร็จแล้วนี่มีหมองคล้ำอะ่ะ อายุมากขึ้นเสร็จปุ๊บฝ้าก็มาค่ะเพราะผลจากการที่เราใช้สารปลอดสารสเตียรอยด์อะค่ะเราพอใช้นะคะสินค้านะคะ ก็ผลิตผลของเขาเนี่ยก็คือทำให้หนึ่งปีอะหน้าเบนก็ได้แบบนี้
สินค้าลูมิเนสมัน ทุกตัวมันสุดยอดหมดเลยครับ เพราะมันเป็นนวัตกรรมเนาะเออแต่ที่ประทับใจก็จะมีตัว cleanser เพราะถ้าลองใช้เนี่ยหน้าจะนุ่มมาก แล้วก็สิ่งสกปรกจะออกมาหมดเลยนะฮะอย่างตัวเซรั่มเนี่ยก็จะใช้ปุ๊บหน้าจะเด้งเลยอ่ะหน้าจะตึงๆเลย แล้วตัว ดี เอ็น เอ เนี่ยถ้าใช้แล้วก็ตื่นเช้ามาจะรู้สึกเลยว่าหน้านุ่มมาก ยิ่งตัวโลชั่นสุดยอดครับ
สินค้าใช้ทุกตัวเลยครับ ทั้งเซรั่มทั้ง moisture แล้วก็ night cream อ่าก็ทำให้ เรา มีความรู้สึกว่า มันสดชื่นขึ้น ผิวพรรณก็ ดูเปลี่ยนแปลงไปมากเลยนะครับ
ประทับใจในนี่แพ้เพราะว่าใช้เรารู้สึกว่าหน้าเราสวยใสไร้สิวค่ะ
ทำธุรกิจมาประมาณได้เกือบเกือบสองเดือนแล้วครับ ก็รายได้รวมๆประมาณเกือบประมาณ สามหมื่น บาทครับผม
ประทับใจในตัวสินค้าใช่ไหมคะ ครั้งแรกเลยก็คือเซรั่ม เพราะว่ามีปัญหาแก้มห้อย แล้วก็ถุงตาก็ตก แล้วมีปัญหาถุงใต้ตาบวมเยอะมาก ทีนี้พอน้องน้ำ เอ โฟร์ ไป test ให้ครั้งแรกเลย หนังตาขึ้นนะคะจากที่ว่าแก้มก็ห้อยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วมันตอบโจทย์เราได้อะ
เพื่อนก็เลยแนะนำ Jeunesse ให้ใช้ ก็เลยทดลองใช้ดู สภาพผิวดีขึ้นประทับใจมาก เพราะว่าเป็นคนชอบถ่ายรูปนะคะ ชอบถ่ายรูปมากก็คือไม่เคยถ่ายหน้าหน้าตัวเองเลย จะไปเล่นแต่วิวทิวทัศน์ แต่พอเราใช้ Jeunesse คราวนี้มั่นใจตัวเองเลยค่ะ เอาหน้าออกกล้อง <laughs> ถ่ายรูปตัวเองออกกล้องทุกวันเลยค่ะ ชอบเพราะผิวพรรณดี หน้าตัวนี้ค่ะ มันจะ up ขึ้นเลยค่ะ ตัวนี้ up ขึ้นฝ้าหายหมด แล้วก็หน้า bling bling มาก
วันนี้นะคะเมย์อยากจะให้พี่ดานะคะ แชร์สั้นๆว่าวันนี้พี่ดาประทับใจสินค้า Jeunesse ตัวไหนแล้วก็ยังไงบ้าง
โอเคค่ะ ถ้าจะถามประทับใจตัวไหน โอ้โห ประทับใจทุกตัวเลยค่ะ เริ่มจากการใช้คือคือพี่เนี่ยมีปัญหาเรื่องฝ้า เพราะพี่เอ่อชอบตีเทนนิสมาก ฝ้าพี่จะเกิด หลังจากพี่ใช้ครั้งแรกเนี่ยพี่รู้ว่า stem cell growth factor เนี่ยมันเยี่ยมมาก แต่ไม่รู้ว่ามันจะเร็วขนาดนั้น หลังจากใช้ได้ สาม เดือนฝ้าพี่มันหายไปจากใบหน้า
ประทับใจทุกตัวนะคะ แต่ที่ตัวที่แบบประทับใจมากก็คือซีรั่มแล้วก็ Night cream นะคะเพราะทาแล้วทำให้หน้าชุ่มชื้นนะคะ แล้วจากหน้าที่มีปัญหาเรื่องสิวอุดตันนะคะ ตอนนี้ออกเกือบหมดแล้วนะคะ เพราะครั้งแรกกำลังจะไปหาหมอศัลยกรรมอยู่พอดี แต่พอมาเจอ Jeunesse นะคะใช้ประมาณเดือนครึ่งนะคะ สิวอุดตันก็หลุดออกเลยนะคะ ประทับใจมาก
พอเริ่มใช้ Jeunesse ผิวที่เราเคยใช้เครื่องสำอางมาเยอะๆ กลุ่ม whitening อะค่ะ แล้วก็ผิวเราที่ใช้ whitening นานๆ มันก็เริ่มบาง แล้วก็แพ้ง่าย หลังจากใช้ตัว Jeunesse ไป ผิวเราดีขึ้นค่ะ ทนต่อสภาพฝุ่นหรือว่าน้ำที่เป็นน้ำไม่สะอาดนะคะได้ดีขึ้น แล้วก็หน้ากระชับ แล้วก็อ่อนกว่าวัยนี้สำคัญที่สุดเลยค่ะ
สินค้าที่ประทับใจก็จะเป็นเซรั่มพอใช้เสร็จเนี่ยตรงหางตาพวกริ้วรอยอะค่ะเขาดีขึ้น
ที่ประทับใจเนื่องจากว่าใช้เซรั่มเพียงแค่ สาม วันแรก แล้วก็มีคนมาทักอะค่ะว่ากระกับฝ้าจางลง ก็เลยแบบเอ๊ะผลิตภัณฑ์ของบริษัท Jeunesse Luminesce เนี่ยสุดยอดมากๆเลย ช่วยได้ขนาดนี้ประทับใจผลิตภัณฑ์ที่สุดเลยค่ะ
เอ่อถ้าพูดถึงสินค้าเนี่ยประทับใจทุกตัวเลยอะค่ะ เพราะว่าตั้งแต่ใช้มาผิวอะมันจะใสขึ้นเนียนขึ้น แล้วก็รูขุมขนกระชับลง ผิวเนี่ยเอ่อใช้นานๆไปอะผิวมันจะอมชมพูขึ้น หน้าเนี่ยไม่ต้องบอกเลยก็คือว่าหน้าจะกระชับขึ้นเรียวขึ้น
ตัดสินใจทำธุรกิจนะคะ เป็นถึง founder เลยนะคะ ได้รับนะคะโปรโมชั่น founder ไปแล้วนะคะ อยากอยากให้บอกเทคนิคเล็กๆค่ะว่าทำไมนะคะ ระยะเวลาแค่นี้ถึงพิชิตโปรโมชั่น founder ได้คะ
คืออย่างนี้ฮะ คือธุรกิจเครือข่ายเนี่ย เราผมเองก็เห็นมาเยอะนะแล้วก็ผ่านมาใช่ไหมมีคนมาคุยให้ฟัง เราได้รับโอกาสนะฮะมารู้จักกับ เอ่อ Jeunesse นะฮะแล้วพบว่าสินค้าดีนะแผนการตลาดก็ดี แต่ผู้คนที่เข้ามาใน Jeunesse นะฮะมาประสบความสำเร็จในตัวนี้เนี่ย มันมีแต่ขึ้นมีแต่ขึ้นมีแต่ขึ้นนะครับ